พอเจอวิกฤตเหตุการณ์นี้มันเป็นเครื่องการันตีว่าสิ่งที่ทำมาตลอด3ปีมันโคตรชัดเจนเลยค่ะเราเหมือนมีหลุมหลบภัยมีเกราะป้องกันตัวเองที่ชัดเจนมากๆถ้าเกิดตลาดปิดหรือ ห้างปิดว่าหนูไม่ต้องตุนหรือ ทำอะไรมากมายเลยค่ะมีรอบบ้านเหมือนเป็น safe zone ของเราเลย แน่นอนค่ะผักที่เราปลูกเองค่ะ เขาจะมีพลังงานที่ดี มีการเจริญเติบโตที่เรารู้ที่มาที่ไปของเขาแน่นอนละยิ่งเราได้กินผักที่เราปลูกเองอะค่ะ มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกภูมิใจอะแล้วก็รู้สึก สดชื่นกับผักที่เราได้ปลูกเองอะค่ะเวลาเอาไปให้ใครเวลาเราส่งมอบให้ใครมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกดีขึ้นไปอีกอะค่ะ บางคนถึงกับบอกว่าหนูกำลังจะโดนเลิกจ้างนะหนูต้อง กลับไปทำแล้วล่ะพี่อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยบอกว่าทำเลยลุยเลยเริ่มเลย เริ่มกลับไปคิดถึง พื้นที่ของบ้านตัวเองสร้างแหล่งอาหารแล้วเขามองว่ามันคือความอยู่รอดละ แถมเป็น ความสุข ความสุขมันต้องมาจาก ที่เราอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยแท้จริง ให้ลองดูถ้าลองแล้วชอบลองแล้วใช่ ลองแล้วเกิดเป็นความสุขแบบที่พี่ทำได้อะน้องทำได้แน่นอน มองภาพว่า พื้นที่เราพอทำอะไรได้บ้าง เริ่มจากอะไรได้ก่อนเริ่มพี่แอนเริ่มจากเล็กๆค่อยๆพัฒนาตัวเองก็ทำได้ไม่ต้องมีต้นทุนเยอะขอให้มีต้นทุนความคิดและความจริงใจที่จะทำเอาจริงเอาจังกับมันนะคะส่วนใหญ่ก็ปลูกไว้เพื่อกินเองเพื่อดูแลตัวเองเริ่มอยากมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆตรงไหนก็เริ่มหาแหละ ตรงไหนที่พอจะปลูกได้ให้ตัวเองในครอบครัวกินได้ค่ะก็ประสบผลสำเร็จบางคนก็ปลูกจนถึงขั้นได้เป็นอาชีพเสริมเลยค่ะ บ้านคุณอย่างน้อยมันก็ต้องมีหน้าดินบ้างแหละอย่างน้อยมันก็ต้องมีใบไม้บ้างแหละอย่างน้อยมันก็ต้องมีที่ซื้อขี้วัวหาขี้วัวได้บ้างแหละ มันไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้นอกจากว่าคุณไม่ยอมค้นหามัน ถ้าเขาคิดอยากที่จะสร้างที่จะทำนะเดี๋ยวมันจะพัฒนาไปทีละเล็กทีละน้อยจาก2แปลงเพิ่มเป็น3แปลง ทำในสเกลที่พอดีตัวเราเน้นทำน้อยให้ได้คุณภาพดีกว่า เพราะเมื่อไหร่ที่เราปลูกแบบ ไม่ใช้เคมีอะค่ะการดูแลใส่ใจมันค่อนข้างเยอะหน่อย รสชาติมันแตกต่างคุณภาพแตกต่าง เมื่อไหร่ที่เขาได้มากินปุ๊บเนี้ยค่ะเขาจะกลับมาซื้อซ้ำว่าผักเราอร่อยกว่าที่อื่น ใช่มันตามมาเองทุกอย่างเลยค่ะโดยที่เราแทบไม่ต้องทำการตลาดอะไรเลย มันเป็นเรื่องของโอกาสและความหวังที่จะสร้างพื้นที่สีเขียวขึ้นให้เต็ม ในแต่ละจังหวัดเลยด้วยซ้ำถ้าเขาอยากทำแบบหนูปุ๊บเขากลับบ้านไปเริ่มแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ค่ะ เราจะมีแหล่งอาหารที่ดีแหล่งที่ปลอดภัยดีๆเยอะที่คนไม่ทิ้งปล่อยให้คนกลุ่มหนึ่งทำเงี้ยค่ะทำอย่าลังเล เชื่อว่าตัวเองทำได้